สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยประจำวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังรายละเอียดกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปกันนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะ ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้บ้านเรานะคะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนัก ภาคใต้ฝั่งตะวันออกบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับภาคอื่นนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ช่วงวันที่ ห้าถึงหก กรกฎาคม ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมา เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้ และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุม ทำให้บ้านเรานะคะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ และส่วนในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคม ร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านประเทศเมียนมา ตอนบนของภาคเหนือ และประเทศลาวตอนบนค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย